สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภารัตน์ อุตมะ คุณครูโรงเรียนบ้านสำโรงคุรุรัฐประชาสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่งค่ะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาลสามนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันในสัปดาห์ที่ แปด แล้วก็คือหน่วยข้าวนั่นเองนะคะ เด็กๆคะ เป็นยังไงบ้างคะในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สวมแมสกันที่บ้านไหมคะ ล้างมือบ่อยๆที่คุณครูพาทำไหมคะ อืม ถ้าคนไหนทำได้คุณครูให้เลย สิบ ดาวค่ะ เยี่ยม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 กดไลค์ให้เลยค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในหน่วยข้าวนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าข้าวมีกี่ชนิด อืม มีขั้นตอนการทำนาอย่างไร ประเพณีที่เกี่ยวกับการทำนาข้าว ประโยชน์ของข้าว อาหารที่ทำมาจากข้าว การทำขนมบัวลอย เด็กๆรู้จักไหมคะ อ่า เชื่อว่าเด็กๆอาจจะเคยสัมผัสกับข้าวมาแล้ว เพราะว่าผู้ปกครองของเรานั้นมีการทำอาชีพเกษตรกรก็คือทำนาข้าวนั่นเองใช่ไหมคะ แต่ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักข้าวชนิดต่างๆ อาทิเช่นอะไรคะ ข้าวเจ้า ข้าวเหนียวนั่นเอง เด็กๆรู้จักข้าวเจ้าไหมคะ ข้าวเจ้ามีลักษณะเป็นสีขาว ใช่ไหมคะ ข้าวเหนียวก็เป็นสีขาว แล้วก็จะมีข้าวสีดำอีกใช่ไหมคะ ที่มันเพิ่มมาอีกเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวเหนียวดำ อืม ที่เด็กๆได้เห็นกันใช่ไหมคะ แล้วคราวนี้ขั้นตอนการทำนา เด็กๆรู้ไหมคะว่าผู้ปกครองของเรามีขั้นตอนการทำนาอย่างไร หนึ่ง มีอะไรคะ หนึ่งต้องมีข้าวเปลือกใช่ไหมคะ ข้าวเปลือกก็คือเปลือกสีเหลืองใช่ไหมคะ อืม สีเหลืองแบบนี้นี่เอง <laughs> เป็นข้าวเปลือกก็จะเป็นอาทิข้าวเจ้า ข้าวเหนียว ข้าวไรซ์เบอร์รี่ต่างๆ ก็จะมีเปลือกสีเหลืองนะคะ สอง มีอะไรคะ รถไถใช่ไหมคะ มีรถไถไว้ไถนาไว้พรวนดิน แต่ว่าถ้าเป็นสมัยก่อนจะใช้ควายนะคะ ใช้ควายในการไถนา แต่ปัจจุบันนี้เรามีการนำรถไถเครื่องจักรต่างๆ ด้านเทคโนโลยีมาใช้ในการทำนาข้าว สาม มีอะไรอีกคะ มีคนใช่ไหมคะ มีคนทำนาข้าวก็คือผู้ปกครองของเรานั่นเอง สี่ มีปุ๋ยใช่ไหมคะ ถ้าอย่างดีเลยไม่มีสารเคมีก็คือใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยจากมูลสัตว์นั่นเองค่ะ อ่า แล้วก็ทำการไถหว่าน จนสำเร็จเกิดขึ้นมาเป็น อะไรคะ ข้าวต้นกล้าเล็กๆใช่ไหมคะ เริ่มมีสองใบ สองใบแบบนี้นี่เอง เมื่อระยะผ่านไปเราก็สูบน้ำใส่ใช่ไหมคะ สูบน้ำใส่ในนา มีน้ำ มีน้ำแล้วก็มีปลา มีปลาไปอยู่อาศัยใช่ไหมคะ เมื่อผ่านไประยะสักสองเดือน ข้าวก็จะเริ่มโตขึ้น โตขึ้นเรื่อยๆจะเป็นต้นกล้าที่สามารถถอนไปดำได้ แล้วก็มีอะไรอีกคะ จากนั้นก็ผ่านระยะเวลามาสักสี่เดือน สี่เดือนข้าวเริ่มออกรวงตั้งท้องนั่นเองค่ะ ตั้งท้องแล้วออกรวงขึ้นมาแบบลักษณะแบบนี้เป็นสีเขียวๆแบบนี้นะคะ ผ่านไประยะเวลาสักหนึ่งเดือนก็จะเริ่มจากสีเขียวเป็นสีเหลืองใช่ไหมคะ แต่สีเหลืองเรายังไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้ ต้องให้มันสุกดีๆ ข้าวสุกดีๆนะคะ อืม ของประเพณีเกี่ยวกับข้าวนะคะ ก็จะเป็นประเพณีทำขวัญข้าวหรือพิธีทำขวัญแม่โพโพศพนั่นเองก็คือเราจะต้องมีการเตรียมต้นอ้อย ขนมหวาน มีแป้ง มีข้าวผลไม้ใช่ไหมคะ ไปไหว้ก่อนที่ ข้าวจะออกรวงก็คือตอนที่ว่าต้นข้าวตั้งท้องนั่นเองนะคะ เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูต่อข้าวนะ มารู้จักประโยชน์ของข้าวกันนะคะ ข้าวมีสรรพคุณช่วยทำให้เรามีร่างกายเจริญเติบโต มีพลังงาน แล้วก็สามารถทำให้ผิวพรรณของเราแข็งแรงนะคะ เปล่งปลั่ง กระชับ และที่สำคัญทำให้เราไม่เป็นโรคกระเพาะค่ะ ต้องกินข้าวสามมื้อนะคะ ก็คือมื้อเช้า มื้อเที่ยง และก็มื้อเย็นนะคะ กินทุกๆวันจะไม่ทำให้เกิดโรคกระเพาะนั่นเองค่ะ อาหารที่ทำมาจากข้าวนะคะ ที่หลักๆที่เราเห็นเป็นขนมไทยใช่ไหมคะ ก็คือขนมข้าวต้มมัดนะคะ ข้าวต้มมัดใส่กล้วยนะคะ จะมีข้าวเหนียวใช่ไหมคะ ข้าวเหนียวแล้วก็กล้วย แล้วก็ถั่วลิสงหรือถั่วดำนะคะ ห่อด้วยใบตอง ดำเนินวิธีการต้มให้สุกนะคะ ก็จะเป็นข้าวเหนียว อันที่สองก็เป็นข้าวหลามค่ะ ข้าวหลามก็ใช้ข้าวเหนียวเหมือนกัน ข้าวเหนียวแดง ข้าวเหนียวแก้ว ข้าวตัง แล้วก็ ขนมนางเล็ดใช่ไหมคะ มีเยอะแยะมากมายค่ะที่ทำมาจากข้าวนะคะ การทำขนมบัวลอยเด็กๆรู้จักไหมคะ ขนมบัวลอยมี วิธีการทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวนี้มีสีสันมากมายเลยที่ให้เด็กๆได้ ทำกันใช่ไหมคะ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ ขนมบัวลอยสามสีนะคะ ค่ะ ก็จะมีแป้งข้าวเจ้า ใช้แป้งข้าวเจ้าที่ทำมาจากข้าวนั่นเองค่ะ สมัยก่อนจะใช้วิธีการโม่ โม่แป้งด้วยวิธีการแบบนี้ อ่าใช้เครื่องโม่โม่โม่แบบนี้นะคะ แล้วก็มาเป็นแป้งขาวๆ แล้วก็มาผสมกับอะไรคะ มันเทศให้มันเป็นมันเทศสีส้มก็ให้เป็นสีส้ม มันเทศสีม่วงก็ให้เป็นสีม่วง ฟักทอง แล้วก็ดอกอัญชันนะคะ หรือน้ำเฮลซ์บลูบอยนั่นเองให้มันมีสีสันมากมาย ก็จะเป็นขนมบัวลอยหลากสีนั่นเองค่ะ ค่ะในส่วนข้าวของวันนี้ก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำกันก็คือ ใบงาน ก็จะมีระบายสีการทำนาข้าว ระบายสีชาวนา ระบายสีต้นข้าว โยงเส้นจับคู่ภาพเงาเกี่ยวกับข้าวใช่ไหมคะ แล้วก็อาหารที่ทำมาจากข้าวว่ามีอาหารอะไรบ้าง และสิ่งสุดท้ายที่เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ให้เด็กๆได้ทำก็คือ ประติด เปลือกข้าวในรูปข้าวนั่นเองค่ะ ให้สวยงามคุณครูก็จะมีรวงข้าว ก็ให้เด็กๆนำเมล็ดข้าว ใช้กาวทาก่อน แล้วก็นำเมล็ดข้าวประติดแบบนี้นะคะ อ่า ขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่ช่วยกันเป็นแรงขับเคลื่อนการคุณภาพการศึกษาระดับปฐมวัยของโรงเรียนบ้านสำโรงให้มีคุณภาพอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นี้ คุณครูก็ เป็นกำลังใจให้ผู้ปกครองและเด็กๆสู้ๆนะคะ แล้วก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ วันนี้คุณครูขอตัวกลับก่อนนะคะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ